สวัสดีครับในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่วันนี้เนาะก็ Aurora นะฮะการ์ดใหม่ประจำสัปดาห์เนาะก็อันจริงๆนะไม่ได้เล่นโหมดธรรมดามาโอ้เป็นสัปดาห์เลยนะตั้งแต่ Team Clash มานี่ก็ปั่น reward กันรัวๆนั่นเองนะครับถึงแม้จะบอกว่าปั่น reward รัวๆแต่ก็ ความจริงแล้วก็ไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นนะช่วงนี้ ก็ทำ quest แล้วก็ออกมาเนาะเพราะว่าตอนแรกๆก็เล่นเยอะนะเล่นไปเล่นมาเริ่มน้อยลงนะเริ่มเอื่อยนะเริ่มเหนื่อยลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับมี แพ็คประจำวันประจำสัปดาห์ประจำช่วงเกมบิดนี่สวยดีนะ น่าโดนอยู่นะ สวยจริง ราคาก็ถือว่าใช้ได้นะ ที่เหลือก็คือว่ามันแพงเกินเนี่ยอย่าง Supreme Strange Toxie Roxy มันก็ยังแพงเลยทั้ง900นะ แล้วก็อ่ะการ์ดใหม่นะครับไอแพ็ค Winter คุณพ่อไม่ได้กดเพิ่มเลยแนะนำว่ามันหมดแล้วอะถ้ามันหมดปุ๊บมันจะมีแพ็คใหม่มาเป็น รู้สึกว่าจะเป็น variant ของ X-Force ผมว่าคือว่า X-Force น่ากดกว่านะสวยกว่านะแล้วก็ หลายๆใบได้ใช้นะครับอย่างแต่ว่ามันก็อย่าง Deadpool อะไรพวกนี้เนาะมันก็ไม่ได้ว่าแบบการ์ดมันมี Deadpool แล้วก็มีพวกคุณพ่อไม่แน่ใจว่ามันเป็นDaily Death Strike หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับพวกนี้ก็น่าจะกดได้เนาะ มาการ์ดวันนี้นะครับ66 Aurora นะครับ เปิดตัว มอบพลัง2ให้กับการ์ด1ใบในการ์ดเปิดตัวอื่นๆในแต่ละตำแหน่งก็แบบ สมมติว่าพื้นที่กลางถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือสมมติว่า Aurora ลงปุ๊บแล้วพื้นที่กลางมีเปิดตัว2ใบ มันจะให้เปิดตัวมันจะให้การ์ด1ใบอ่ะ2ใบในพื้นที่นะเพราะมีเปิดตัว2ใบไงใบละ2แบบสุ่ม แต่ถ้ามี เปิดใช้งานกับ Activate อีกมันก็จะเบิ้ล skill อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามัน ก็โอเคแหละนะน่าจะโอเคมันเป็นการที่เก่งเลยแต่ว่าคุณพ่อยังไม่ค่อยยังงงๆกับ ไอ้นี่ลูกเล่นมานิดหน่อยนะก็ deck วันนี้มันเป็นแบบ test deck แบบ test deck เลยนั่นเองนะครับแบบ test มากๆนะ เล่นธานอสบอกเลยนะครับก็อาจจะต้องแบบมีเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะฮะ Aurora นะเป็นหนึ่งใบที่คุณพ่อคิดว่าการ์ด variant สวยมากนะการ์ดหลักคุณพ่อคิดว่าเฉยๆนะ <laughs> การ์ดหลักมันเฉยๆอะ แต่มันก็เข้ากับ Marvel Snap มาการ์ดหลักแต่ว่ามัน100โทเค็นล่ะเสีย 5,000 ได้มา100โทเค็น อ่ะ มาดูกันเดี๋ยวคุณพ่ออาจจะมีตอนนี้อาจจะมีเปลี่ยนเพราะคิดว่าน่าจะอยากจะใส่ ongoing เข้าไปเพิ่มเพราะว่า พ่อไม่ได้ใส่ ongoing เยอะใส่ on retrieve เยอะมากเกิน on review เยอะเกินนะ เป็นธานอสนะฮะธานอสอัญมณีบิ๊กบึ้มนั่นเองเนาะก็ มีซอมบี้แฟนตาสติก แล้วก็เป็น anti อ่ะเป็น deck ที่ counter meta counter tech card หมดเลยอ่ะมันเป็น deck tech card อ่ะก็เลย จะใส่เพิ่มดีไหมก็จริงๆเอาสไปเดอร์แมนนัวแล้วก็วิกแคนออกได้เพราะคิดว่าสไปเดอร์แมนนัวกับวิกแคนไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าถ้าสไปเดอร์แมนนัวมันดึงเป็นธานอสก็ค่อนข้างแย่นะ แต่ว่าเราใส่ชาโดว์คิงมาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แล้วก็วิกแคนก็จริงๆมันก็ deck นี้มันใส่วิกแคนได้อะก็เลย น่าจะโอเคนะแต่ซูเปอร์แอดแดปทอยมาเขาคิดว่าตอนนี้เปิดตัวน่าจะเยอะไม่ใช่เปิดตัวสิ Activate น่าจะเยอะก็เลยใส่ Super Adaptoid มานะแล้วก็ Rogue คือเคาน์เตอร์หมดเลยนั่นเองใส่ Silver Surfer First Step มาเพื่อที่จะมา เล่นกับ Aurora หรือ Wiccan ก็ได้นะหรือ Spider-Man อ่ะ Spider-Man Noir ไม่น่าได้อ่ะได้สิมันยิงเข้าไปที่นี่ได้ ก็ อ่ะลองดูก่อนเนาะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวค่อยมาแก้กันนั่นเองนะครับ อันนี้อะไร อ๋อ โอเค ไม่มีอะไรมันขึ้นสีเขียวๆข้างบนมุมนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาลองเล่นกันเนาะ มาไม่ได้เล่น คือ quest ประจำสัปดาห์คือสุดท้ายคืออะไร Snap 8 ตานี่คือไม่ได้แตะ Conquest อะไรไม่ได้ยุ่งไม่ได้เอี่ยวเลยนะเล่นแต่ทีม Clash คือแบบ โอ้โหรางวัลมันเยอะเกิน 7,000 แต้มบ้าขนาดใช้ ไอ้นี่ไปแล้วยังไม่ขึ้นขนาดนั้นเลยคือโอ้โหเยอะเกินนะอ่ะลืมคุณพ่อลืมกดรับ quest ค่อยไปกดทีหลังก็ได้ เหลือแค่นี้พอเมื่อวานตอน6 โมงก็กดรับ quest รัวๆจุกๆไปเลยนะ ตั้งแต่อัปเดตมายังไม่ได้เข้าเลยนะมันก็เลยอาจจะขึ้นแบบพวกนี้เนาะ อ่ะ ลง Time Stone ค่อนข้างดีเนาะทำให้ เราเล่น ไอ้นี้ได้ง่ายขึ้น จริงๆคุณพ่ออยากจะหลายๆคนหลายๆช่องเขาก็ใส่ไอ้นี่มาเพิ่มนะ ไอ้เจ้า ใส่ End of Turn อย่าง deck นี้มันสมควรที่จะใส่อย่างไอ้นี่เข้ามาเพิ่มไงไอ้นี่ อะไรวะลืมชื่อ <laughs> โอ้ซอมบี้ใหญ่ โรกเดี๋ยวค่อยดึง turn หน้าเนาะ จริงๆใส่ไอ้นี่เพิ่มก็ดีนะเอา ไอ้เจ้า Beast Boy Beast Man Beast Boy เพิ่ม Human Torch ธานอสเรา กด skill ได้แล้วเนาะ Armor โอ้น่าจะลงขวา เสียดาย งั้นขวาเราสมควรปล่อยนะมีคาเทอร์นะ ลง มณีขวากับธานอส turn สุดท้ายไปแทน แล้วถ้าก็เลยว่าถ้า Aurora ขึ้นก็คงลง Aurora แทนนะแต่ อย่างนี้ก็ต้องลง Aurora แทนแล้วแหละ ลง Aurora เลนซ้ายเนาะเพราะว่ามันจะได้ buff 2รอบ โอเค ขวายังไงเราก็ไม่สู้ยังไงขวาเขาใหญ่กว่าเราอยู่แล้วอู้อู้อู้เอฟเฟกต์ยังงาม เฟียวฟ้าวฟูฟ้าบ เดี๋ยวต้องไปใส่บีชบอยเพิ่มจริงๆบีชบอยบีชบอย ใส่แทนพวก 4G ที่เราใส่เข้ามามันน่าจะช่วยได้เยอะใส่แทนวิกเคนวิกเคน วิกเคนไม่น่าได้ใช้ หรือเปล่านะ หรือเปล่านะหรือเปล่า โซสโตนเนี่ยมันมี2 skill นะมันมีทั้งเปิดตัวทั้งต่อเนื่องเท่ากับว่าเลน Aurora ที่ Aurora ลงมาเนี่ยมันจะบวก2แล้วก็ไอ้บวก4แล้วก็เลนนี้ก็จะบวก4นะครับ ดูอย่างนี้จะลงสเปซโตนกลางเนาะแล้วลงไม้ขวาเพราะว่า ถ้าเขาลงในคาร์เตอร์มาเพราะปล่อยคาร์เตอร์แล้ว ตอนแรกผมเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อมันบวกเลนเนาะบวกในเลนแบบอย่างเงี้ยถ้าเลนกลางเงี้ยมันมี ongoing มันมี ต่อเนื่องด้วยมันก็น่าจะบวก2รอบป่ะเพราะว่ามีเปิดตัวด้วยเท่ากับว่ามันน่าจะเปิด4บวกไป4ป่ะ แล้วเกมมันค้างอะไรเนี่ย เกมมันค้างอะไรเนี่ยอันนี้เจอคุณ Snap Sheep นี่ เพิ่งเห็นชื่อตายละเจอคนดัง คนดังเขาหลุดนะ น่าจะหลุดนะ ก็นั่นแหละนะครับขอบคุณมากนะฮะก็ ใช่ไหมอันนี้มันบวก2 2ครั้งนี่ไงจาก1มันกลายเป็น3 Aurora บวกไป2รอบเพราะว่า หรอ ใช่เหรอ แล้วเนี่ย บวกไป1ครั้งของ Aurora 2ครั้งของ Aurora เพราะว่ามันเปิดตัว2ตัว เปิดตัวกับ ongoing อันนี้เปิดตัวกับ ongoing อันนี้เปิดตัว Aurora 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 นี้เปิดตัว3ครั้ง Aurora บัฟให้1อันนี้ Aurora บัฟให้1บัฟให้1เอ๊ะ ก็นั่นแหละเนาะก็ยังงงๆกับมันอยู่ดี คุณพ่อยังงงๆกับ skill Aurora นะว่ามันนับยังไงนะ เดี๋ยวคุณพ่อไปเพิ่ม Beast Boy มาน่าจะคุ้ม อ่ะอันนี้คุณพ่อลองเปลี่ยนออกไปใส่เป็น Marvel Boy นะ Beast Boy นะ Beast Boy ที่มัน DC นะแล้วก็เพิ่ม Blue Marvel มามันเป็น ongoing กับ End of Turn เนาะ ก็ ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคิดว่า เท่าที่ลองดูอ่ะคุณพ่อก็ลืมไปว่าเลนเราอ่ะน่าจะเต็ม คือไม่น่ามีที่ลง ไม่น่ามีที่ลง Spider-Man นัว เพราะเลนมันมีมานีไง แล้วเราไม่ได้ใส่ Strange Supreme อ่ะ มันก็เลยทำให้เลนมันน่าจะเต็ม ก็เลยใส่มาเป็นตัว buff เพิ่มมา2ตัวแทน นั่นเอง ก็อย่างที่บอกนะก็ยังเป็น test deck อยู่ดีนะฮะ ก็ยัง Aurora ส่วนตัวคิดว่ามันเก่งประมาณไหน มันเก่งประมาณสเปกตรัมใน ongoing อ่ะ มันคือสเปกตรัมใน on retrieve หรือ on review นั่นแหละนะครับ โอเค ได้ Space Stone ได้ Soul Stone คันแบ็กสตัน จั่ว ใส่ armor มาด้วยเนาะ เอามากัน ก็ไม่มีอะไรก็ลง soul ไป โอ้ไม่ โอเค เจอ hand เนาะ เจอ hand จริงๆ ไอ้หมอนี่นะ สมควรจะไปอยู่เลนอื่นนะ ถ้าจะเล่น Aurora เนาะ power เก็บไม่ได้ ไอ้นี่ก็เก็บไม่ได้ แย่แหละ แต่จริงๆโซก็เก็บได้เนาะ เอาตัวอื่นมาแทน มาแล้ว วิกตอเรียแฮน โลกมาหน่อยดิ อย่ามาขวาละกันโลก โอเค โรกไม่มาขวาก็ภูมิใจ ซูเปอร์อะแดปทอย ไม่มีอะไรเลย อาร์เมอร์ ลงเป็น เยนี่ได้ ม็อกกิ้งเบิร์ด โรกขึ้นมือข้างหน้าก็ลงโรกคู่กับอาร์เมอร์ ตึงๆได้ ลงโรคคุกเออใช่ โลกอาร์เมอร์ขวาก็ยังได้นะยังไหวอยู่นะ เพราะว่าเด็กนี้น่า เอ๊แต่อาร์เมอร์กลางก็ไม่ได้แย่นะ ก็ว่าแล้วต้องมีเฟกา โอเค เอออันแพด เพราะว่าเขาคงทำลายอ่ะ เขาคงทำลายฮูดซึ่งเราให้เขาเก็บฮูดไว้แล้วกัน ให้เขาเก็บฮูดไว้ละกลาง เอ๊ะไม่ทำลายแฮะ เอ๊ะ มันนีมาช้าเกิน ตัวเรีย โลกมา ตอนนี้ไม่ค่อยช่วยปะ ก็ยังดีกว่าไม่มีแล้วกัน แฟงเฟ ชก อือฮึ ไม่พอ เอ๊ะ หรือว่าจะพอ ตัวใหญ่ออกหมดแล้ว บ้าบอ บ้าบอคอหันเอ้ยชนะโอเค เราลืมว่าเรามีซอมบี้มิสเตอร์แฟนตาสติกสุดเก่งของเราไปนะ สวยอยู่ ถึงแม้ว่าตัวบัฟที่ใส่มาจะไม่มาซักกับตัวแต่โลกยังดีที่เจโรกเขามานะ เจโรกมาช่วย ก็ถือว่า ได้อยู่นะ เปลี่ยนโครงเล็กน้อยก็ทำให้เด็กมันไปได้อยู่ แต่จริงๆก็อาจจะต้องรอ ฝรั่งที่เก่งกว่านี้นะคือ มันก็ จริงๆอ่ะโครงอ่ะมันน่าจะจริงๆคุณพ่อมีทำโครงซอมบี้ไว้แต่ผมคิดว่าไม่น่าไหว โครงธานอสดีกว่า โอ้ เยี่ยมไปเลยฮะ ไปละโซสโตน โอ้ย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  เอาไม้นะจะได้จั่วโซ เอ้ยจะได้จั่ว เปลี่ยนพื้นที่นะ จ้ะ เยี่ยมไปเลยว้าว เยี่ยมไปเลยฮะ สามารถลง Shadow King ยัดหน้าเขาได้นะ ก็ลงเป็น Time กับ Space ถ้าไม่มีอะไรจริงๆ Super Adaptoid ลงซ้ายได้นะ เทิร์นหน้าถ้า ไม่มีอะไรจริงๆ ลง Super Adaptoid จบๆไป Lasher แต่ว่าเปลี่ยนพื้นที่แล้ว Lasher น่าจะเล็ก โอเค เราก็ใช้ Super Adaptoid กับ Power Stone ถ้าไอ้นั่นไม่มา โอ้ไม่มา ลงคู่กับไอ้นี่ได้เนาะแต่ว่าถ้าลงคู่กับไอ้นี่มันจะกลายเป็น1ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ มันกลายเป็น2อยู่ดีนี่ เอ๊ะจริงๆน่าจะเอาแรชเชอร์นะ ไม่น่าเอาเฟนริวเลย ลืมเฉย อแดปทอยมัน5เนาะเอ๊ะหรือได้มาเวลิก ได้มาเวลิกปะมาเวลิกมะ อ๋อเฟนริว ทำไมยังได้เฟนริว ใครเริ่มก่อนเราเริ่มก่อนด้วย เราเริ่มก่อน มัน Shadow King กลางได้แต่ว่ามันไม่คุ้มเนาะ ลงนี่ ก็ Shadow King โอ้ลบตัวเองทำไมเนี่ย ลงกลางไอ้นี่ก็ลดลงไปเนาะ แต่มันก็ได้ลดคู่แข่งด้วยอะ แล้วค่อยบวกเพิ่มขึ้นมา ซ้ายขวา อือฮึ โอ้ป้า อย่างงี้ขวาก็ต้องเป็นหนึ่งสิ ขวาก็ไม่พอสิ ป้ามาจากไหนเนี่ยป้ามาจากแอลแพทิออตเหรอ หรือป้ามีอยู่แล้ว ปล่อยบอทป้าเหรอ อ๋อ <laughs> วาเลนติน่าเสกป้า ก็ว่าทำไมลงป้าคู่กันหนึ่งได้ แต่ Aurora ได้เล่นแค่ตาเดียวเองเนาะไม่ได้เล่น Aurora เลย Aurora เรา ขึ้นมาครั้งเดียวแล้วเจไม่มาอีกเลยนะแบบหาย ไปไหน แต่ก็น่าจะได้เห็นแล้วในตาแรกนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ เมื่อกี้ถ้าเล่นก็ทำ quest ครบไปแล้ว อ่ะ epic ช่างมัน กรอบอีกแล้วเหรอ กรอบอีกแล้วเหรอฮะ โอ้ quest guild แย่มากเลยนะ ให้กรอบ2อันนี่คือทุเรศนะ อาทิตย์ที่แล้วก็กรอบ2อันอาทิตย์นี้ก็กรอบ2อันอีกโอ้แล้วใครจะเล่น ใครจะเล่น quest guild ถ้าพี่จะให้กรอบอย่างนี้ เคตอนนี้หน้าตาสุดท้ายเนาะอ๋อมาละเจ๊มาสักที ผมรอคอยเจ๊มันนานมาก อ่ะทำลาย มาหรือเปล่าอาร์มเหมอ อาร์มเหมอ อาร์มเหมออยู่ไหน Where is อาร์มเหมอ ควันตับโอ้มันทำลายไปแล้ว เคอาร์เมอร์มาจบที่ช่องกลาง อาร์เมอร์อยู่ไหน ผมก็ยอมลด deadlock เหลือ2เลยเหรอ เพื่อ 4G 5G 4G 5G แล้วอาร์เมอร์ไม่มา พี่ไม่ต้องมาแล้วนะอาร์เมอร์ถ้าจะป่านนี้แล้วก็ไม่ต้องมาละ นั่นไงโดนและ โคตรแย่ ซูเปอร์ทอยเราไม่มีประโยชน์ใน turn นี้เกมนี้ โอ้ double dead double dead และมือ โฮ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  คือมันแทบไม่มีโอกาสชนะเลยปะ แต่ว่าเพื่อความสวยงามของเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ ปะ เราจะรีวิวการ์ดนะเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นให้ดูนะฮะ ฟุ๊บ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  ไป ไป ทำอะไรไม่ได้ก็ไป ไปแค่นี้แหละ no ปิ้ว จุ๊บ อู้เกือบนะ นิดนึงนะ ยังอุตส่าห์เกือบชนะได้นะ <laughs> ก็ ซ้ายจะไม่ได้บวกจาก Aurora นะ เพราะว่าไม่มี on review นะครับ กลางจะได้บวกจาก Aurora 2ครั้ง เพราะว่ามี เปิดตัวกับ Activate นะครับ แล้วก็ มี ongoing ใน locate ด้วย ก็จะได้บวก3ครั้งนั่นเองเนาะ แล้วก็ขวาได้บวกครั้งเดียวจาก Aurora ใช่ไหมน่าจะครั้งเดียว ใช่ ก็จะได้บวกแค่ครั้งเดียวเนาะ เพราะว่ามี on retrieve แค่ตัวเดียวนั่นเอง ก็ อย่างที่เห็น การ์ดมันเก่งมากๆนะ ขนาดบอร์ดนรกแตกอย่างนี้ยังอุตส่าห์เล่นได้นะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ โนลงกลางแล้ว แค่2ตัวสู้โนได้ขวาชนะ เสียแค่ซ้ายอย่างเดียวเนาะ ถ้าต้นเกมลงซ้ายได้ก็ชนะไปแล้ว นั่นเองก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่ แนะนำเลยนะว่ากดได้ คนที่การ์ดน้อยก็กดได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ละการ์ดมันจะเป็น on retrieve หรือ on review ค่อนข้างเยอะ มันทำให้เรา มีโอกาสเล่นนั่นเองนะครับ ก็มา สุ่มเล่นๆนิดนึงก่อนจากนะ น่าจะได้ quest ผ่านมา 2-3 quest เนาะ น่าจะสุ่มกล่องเกลือได้กล่องหนึ่งปะ เราไม่ค่อยเล่นต่อเนื่องนะ เพราะว่า deck นี้มันใส่ต่อเนื่องน้อยเนาะ แต่ก็ต้องปรับแหละ ปรับไป มา เสบียง เฮ้ย นานๆตกใจทำให้ใจไม่ดีเลยนั่นแหละก็ ประมาณนี้นะครับกับเจ Aurora นะครับไปลองจัดลองเล่นดูได้กันเนาะ วันนี้คุณพ่อไปแล้ว การ์ดค่อนข้างดีดีถึงดีมากก็ อาจจะต้องรอเขาอาจต้องรอ modify deck อีกนิดนึงซึ่งว่า deck ตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะถ้าไม่เจอทำลายถ้าเดทถ้า armor ขึ้นเราก็ไม่แพ้แล้วไหมนั่นแหละนะครับก็ ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ